สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมข่าวกันต่อนะครับในแง่ของข่าวทางด้านวงการทหาร น่าจะเกี่ยวข้องนะครับต่อการสู้รบในยูเครน นั่นก็คือกรณีที่ชาตินาโต้นั้นกำลังที่จะทำการโยกย้ายครับ ระบบเรดาร์รุ่นหนึ่งก็คือ LANZA LTR 25 จากประเทศอิตาลี มายังพื้นที่ของโรมาเนียซึ่งมองว่ามันก็มีพรมแดนติดกับยูเครน ทีนี้การมาสำหรับระบบเรดาร์ตรงนี้นะฮะก็เป็นเรดาร์ที่ใช้สำหรับการตรวจการได้ในระยะไกล แล้วก็สามารถมาบูรณาการนะครับกับอาวุธต่างๆของนาโต้ได้ ซึ่งเรดาร์ตรงนี้นะครับก็ถูกใช้งานโดยศูนย์บัญชาการและควบคุมทางอากาศ ของนาโต้ก็มีตัวย่อว่า DACCC หน่วยงานของนาโต้ตรงนี้นะครับเพิ่งทำการโยกย้ายเรดาร์ป้องกันภัยอากาศ ที่เป็นเรดาร์แบบ LANZA LTR 25 แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย จากประเทศอิตาลีเคลื่อนที่ไปยังประเทศโรมาเนีย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นก็ถูกมองว่า นี่คือการมาเฝ้าระวังและการควบคุมทางอากาศจากนาโต้ ก็เพื่อต้องการมาสนับสนุนปฏิบัติการเฝ้าระวังก็ต้องการมายกระดับความสามารถให้แก่พันธมิตรทางด้านปีกตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยก็จะมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการเบื้องต้น ตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมันก็มีความเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวข้องกับการโยกย้ายก็คือการมาเติมขีดความสามารถในการเฝ้าระวัง บริเวณแนวชายแดนของโรมาเนีย เรดาร์ตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะทำการระบุตำแหน่งของผู้อากาศยาน เช่นพวกเครื่องบินขับไล่ เฮลิคอปเตอร์โดรนหรือแม้แต่ขีปนาวุธครับ ที่มันกำลังบินเข้าใกล้น่านฟ้าของนาโต้ ครับเรดาร์ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรดาร์แบบเคลื่อนที่ครับเป็น1ใน2ของเรดาร์นะครับที่มีการถูกจัดสรรให้แก่หน่วยงาน DACCC ก็มีการนำมาบูรณาการร่วมกับเซ็นเซอร์ passive เพิ่มเติมอีก2ตัว เซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวการมาทำงานร่วมกันแบบนี้นะครับก็จะทำให้ หน่วยงานตรงนี้นะครับของ NATO เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งแบบ Active และ Passive ในตัวเดียวกัน เรดาร์แบบ Active ก็จะมีการมาปรับใช้เสริมแพลตฟอร์มสั่งการและระบบควบคุมแบบคงที่และแพลตฟอร์มทางอากาศที่มีอยู่แล้ว พวกมันจะมีการเข้ามาบูรณาการทำงานร่วมกันครับระหว่างพันธมิตรและหุ้นส่วน ก็เป็นการมาเสริมพลังทางด้านทางอากาศและหน่วยงานการบินของนาโต้ เรดาร์ที่ได้มีการโยกย้ายมาตรงนี้นะครับก็เพื่อมาปกป้องน่านฟ้าของชาติสมาชิก แล้วเขาก็บอกว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่มีความสำคัญนะครับในการเข้ามาติดตั้งระบบเรดาร์ยังพื้นที่ของโรมาเนีย ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับเรดาร์ตรงนี้ก็จะทำงานร่วมกับ F-18 ของสเปน ที่สเปนนั้นก็มีการส่งเข้ามาประจำการนะครับเพื่อต้องการมาตรวจตาทางอากาศก็เป็นภารกิจหนึ่งของนาโต้ซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นถึงความสมัครสามัคคีกันนะครับความช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันระหว่างนาโต้ด้วยกันเองที่จะมาป้องกันและป้องปรามภัยคุกคามดังกล่าว ทีนี้เรดาร์ LANZA LTR 25 นั้นก็ถือว่าเป็นระบบเรดาร์ที่มีความล้ำสมัย ออกแบบมาเพื่อการตรวจจับติดตามและการเฝ้าระวังขั้นสูงโดยหลักการทั่วไปแล้วครับเรดาร์ตรงนี้ก็ถูกใช้งานในภารกิจทางด้านการทหารเพื่อต้องการมาตระหนักรู้ถึงสถานการณ์อย่างครอบคลุม ไปจนถึงเรือรบและเรือดำน้ำด้วยครับทีนี้ระยะการปฏิบัติการของระบบเรดาร์ LANZA มันจะทำให้การตรวจจับและติดตามเป้าหมายนั้นได้ในระยะที่ไกลกันพอสมควร คือเขาบอกว่าสามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและพื้นผิวได้ไกลเกิน200 ไมล์ทะเลก็ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมของการปฏิบัติการต่างๆความสามารถในการติดตามเป้าหมายของเรดาร์ LANZA LTR 25 นั้นมันมีความซับซ้อนสูง มันมีการใช้อัลกอริทึมประมวลผลสัญญาณขั้นสูงและเทคโนโลยีแบบ multi-beam เพื่อติดตามเป้าหมายได้อย่างหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีความแม่นยำการติดตามเป้าหมายก็จะมีการให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งตำแหน่งความเร็วและวิถีของวัตถุที่ได้มีการถูกตรวจพบซึ่งมันก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเข้ามาประเมินส่วนร่วมภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เรดาร์ LANZA LTR 25 นั้นสามารถที่จะมาบูรณาการกับระบบอาวุธที่มีความหลากหลายเพื่อเป็นการมาเสริมประสิทธิภาพครับแล้วก็จะมีการสื่อสารกับระบบขีปนาวุธปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานระบบป้องกันอื่นๆนะครับจะให้คำแนะนำและข้อมูลที่ถูกต้องและมีความแม่นยำสูงในการที่จะไปล็อกเป้าหมายเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระบบอาวุธนั้นสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำและมีความน่าเชื่อถือสูงครับ